ทำไมในหลวงถึงไว้ใจทหารมากกว่านักการเมือง เปิดเหตุผลที่แท้จริง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ยาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับกองทัพ และฝ่ายนักการเมืองเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และคนส่วนใหญ่ตั้งคำถามเสมอมา สังเกตได้ว่า หลายครั้งพระมหากษัตริย์ไทยทรงแสดงออกถึงความไว้วางใจในฝ่ายทหารมากกว่าฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เหตุผลเชิงโครงสร้างและแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้คืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงเหตุผลเชิงลึก และข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันครับ หนึ่ง กรณีศึกษา รัชกาลที่ เก้า กับการมองหาความเสถียร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริถึงความมั่นคงสูงสุดของประเทศชาติ ในมุมมองของพระองค์ ทรงมองว่านายทหารระดับสูง มีความเชี่ยวชาญในการบริหารสถานการณ์วิกฤต และมีการฝึกฝนด้านวินัยมาอย่างเข้มข้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ในฐานะนายทหาร เขาถูกมองว่าเป็นผู้ที่ทำงานภายใต้วินัยและความรับผิดชอบสูง ซึ่งจิตสำนึกในการรักษาความมั่นคงของชาติอย่างเคร่งครัดนั้น ถือเป็นหลักการพื้นฐาน นี่เองที่แตกต่างจากนักการเมือง ที่มักถูกมองว่ามีการขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง ทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความขัดแย้งอยู่เสมอ สำหรับรัชกาลที่ เก้า เสถียรภาพและความต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้ ทหารยังเป็นกลไกเดียวที่สามารถรวมศูนย์อำนาจและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้ ในยามที่ประเทศเกิดความแตกแยก หรือเกิดวิกฤตความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายการเมืองที่แตกแยกไม่สามารถทำได้ สอง กรณีศึกษา รัชกาลที่ สิบ กับการมอบอำนาจตามความเชี่ยวชาญ สำหรับรัชกาลที่ สิบ นั้น พระองค์ทรงมีแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินที่เน้นการมอบอำนาจตามความเชี่ยวชาญ แม้จะทรงเป็นผู้ตัดสินใจสูงสุด แต่ในหลายครั้งทรงเลือกที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงรายละเอียดการบริหารงานของแม่ทัพที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่นกรณีของแม่ทัพภาคสอง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของแม่ทัพกุ้ง ประวัติและบทบาทแม่ทัพกุ้ง แม่ทัพภาคสองท่านนี้ เป็นนายทหารที่มีประสบการณ์เชิงปฏิบัติการยาวนาน ไม่ใช่แค่เรื่องการรบเท่านั้น แต่รวมถึงการจัดการสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน การป้องกันภัยพิบัติ และการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ ท่านมีชื่อเสียงในการบริหารกองกำลัง และการสร้างความสงบเรียบร้อยที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ฉายาแม่ทัพกุ้งมาจากความรวดเร็ว คล่องแคล่ว และเด็ดขาดในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ นั่นเอง การไม่แทรกแซงของรัชกาลที่ สิบ เป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นว่า การให้ทหารที่มีประสบการณ์และความสามารถสูง ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระตามมาตรฐานทางวิชาชีพนั้น จะช่วยให้กลไกการรักษาความมั่นคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือการให้เกียรติในความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เหนือกว่าความผันผวนของเกมการเมือง เหตุผลสำคัญเชิงโครงสร้างที่สถาบันไว้ใจทหาร นอกเหนือจากกรณีศึกษาเฉพาะบุคคลแล้ว นี่คือเหตุผลเชิงโครงสร้างที่สถาบันพระมหากษัตริย์ มักจะมองเห็นคุณค่าของทหารมากกว่านักการเมือง กลไกที่เป็นกลางและต่อเนื่อง สอง ความต่อเนื่องของภารกิจ นายทหารมีวาระการทำงานที่ยาวนานและต่อเนื่องกว่านักการเมืองที่ต้องถูกเลือกตั้งเข้ามาใหม่ทุก สี่ ปี ความต่อเนื่องนี้ทำให้การทำงานด้านความมั่นคงในระยะยาวเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการจัดการวิกฤตและความจงรักภักดี สี่ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามธรรมเนียมปฏิบัติและโครงสร้างองค์กร ทหารมีความผูกพันและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะจอมทัพสูงสุดมาอย่างยาวนาน ซึ่งในมุมมองของสถาบัน นี่คือหลักประกันที่ช่วยรักษาดุลยภาพทางการเมือง และเป็นส่วนสำคัญในการดำรงไว้ซึ่งโครงสร้างของรัฐ ทั้งหมดนี้คือบทสรุปที่ชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ทรงให้ความสำคัญกับความมั่นคงของประเทศ และความสงบเรียบร้อยของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด และมองว่ากองทัพคือกลไกที่มีเสถียรภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น นี่คือคำตอบที่หลายคนสงสัยสำหรับคำถามที่ว่าทำไมในหลวงทั้งสองพระองค์ถึงไว้ใจทหารมากกว่านักการเมือง เรื่องราวของการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ และความมั่นคงของชาติที่ถูกถ่ายทอดมาในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับมุมมองที่ลึกซึ้ง และเข้าใจความสัมพันธ์ของสถาบันสำคัญเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
หัวข้อ ทำไมในหลวงถึงไว้ใจทหารมากกว่านักการเมือง เปิดเหตุผลที่แท้จริง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ยาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับกองทัพ และฝ่ายนักการเมือง เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และคนส่วนใหญ่ตั้งคำถามเสมอมา สังเกตได้ว่าหลายครั้ง พระมหากษัตริย์ไทย ทรงแสดงออกถึงความไว้วางใจในฝ่ายทหาร มากกว่าฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เหตุผลเชิงโครงสร้างและแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้ คืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงเหตุผลเชิงลึก และข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันครับ หนึ่ง กรณีศึกษา รัชกาลที่ เก้า กับการมองหาความเสถียร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริถึงความมั่นคงสูงสุดของประเทศชาติ ในมุมมองของพระองค์ ทรงมองว่านายทหารระดับสูงที่เติบโตมาจากสายอาชีพ มีความเชี่ยวชาญในการบริหารสถานการณ์วิกฤต และมีการฝึกฝนด้านวินัยมาอย่างเข้มข้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ในฐานะนายทหาร เขาถูกมองว่าเป็นผู้ที่ทำงานภายใต้ วินัยและความรับผิดชอบสูง ซึ่งจิตสำนึกในการรักษาความมั่นคงของชาติอย่างเคร่งครัดนั้น ถือเป็นหลักการพื้นฐาน นี่เองที่แตกต่างจากนักการเมือง ที่มักถูกมองว่ามีการขับเคลื่อนด้วย ผลประโยชน์ทางการเมือง หรือผลประโยชน์ของพรรคพวกทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความขัดแย้งอยู่เสมอ สำหรับรัชกาลที่ เก้า เสถียรภาพและความต่อเนื่อง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้ ทหารยังเป็นนกลไกเดียวที่สามารถรวมศูนย์อำนาจ และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้ ในยามที่ประเทศเกิดความแตกแยก หรือเกิดวิกฤตความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายการเมืองที่แตกแยกไม่สามารถทำได้ สอง กรณีศึกษา รัชกาลที่ สิบ กับการมอบอำนาจตามความเชี่ยวชาญ สำหรับรัชกาลที่ สิบ นั้น พระองค์ทรงมีแนวทางการบริหารราชการแผ่นดิน ที่เน้นการมอบอำนาจตามความเชี่ยวชาญ แม้จะทรงเป็นผู้ตัดสินใจสูงสุดในทุกเรื่อง แต่ในหลายครั้งทรงเลือกที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงในรายละเอียดการบริหารงานของแม่ทัพที่มีความสามารถเฉพาะทาง เช่นกรณีของแม่ทัพภาคสอง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อแม่ทัพกุ้ง ประวัติและบทบาท แม่ทัพกุ้ง แม่ทัพภาคสองท่านนี้ เป็นนายทหารที่มีประสบการณ์เชิงปฏิบัติการยาวนาน ไม่ใช่แค่เรื่องการรบ แต่รวมถึงการจัดการสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน การป้องกันภัยพิบัติ และการรักษาความมั่นคงในประเทศ ท่านมีชื่อเสียงในการบริหารกองกำลัง การควบคุมพื้นที่ และการสร้างความสงบเรียบร้อย ที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ฉายาแม่ทัพกุ้ง มาจากความรวดเร็ว คล่องแคล่ว และเด็ดขาด ในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำทางทหาร การไม่แทรกแซงของรัชกาลที่ สิบ เป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นว่า การให้ทหารที่มีประสบการณ์และความสามารถสูง ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระตามมาตรฐานทางวิชาชีพ จะช่วยให้กลไกการรักษาความมั่นคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือการให้เกียรติในความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่เหนือกว่าความผันผวนของเกมการเมือง สาม เหตุผลสำคัญเชิงโครงสร้างที่สถาบันไว้ใจทหาร นอกจากนี้ นี่คือเหตุผลเชิงโครงสร้างที่สถาบันพระมหากษัตริย์ มักจะมองเห็นคุณค่าของทหารมากกว่านักการเมือง สามจุดหนึ่ง กลไกที่เป็นกลางและต่อเนื่อง สอง ความต่อเนื่องของภารกิจ นายทหารมีวาระการทำงานที่ยาวนานและต่อเนื่องกว่านักการเมือง ที่ต้องถูกเลือกตั้งเข้ามาใหม่ทุก สี่ ปี ความต่อเนื่องนี้ทำให้การทำงานด้านความมั่นคงระยะยาว เป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ส สามจุดสอง ความสามารถในการจัดการวิกฤต และความจงรักภักดีต่อสถาบัน สี่ ความจงรักภักดีต่อสถาบัน ตามธรรมเนียมปฏิบัติและโครงสร้างองค์กร ทหารมีความผูกพันและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะจอมทัพสูงสุดมาอย่างยาวนาน ซึ่งในมุมมองของสถาบัน นี่คือหลักประกันที่ช่วยรักษาดุลยภาพทางการเมือง และเป็นส่วนหนึ่งในการธำรงไว้ ซึ่งโครงสร้างของรัฐ ทั้งหมดนี้คือบทสรุปที่ชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ทรงให้ความสำคัญกับความมั่นคงของประเทศ และความสงบเรียบร้อยของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด และมองว่ากองทัพ คือกลไกที่มีเสถียรภาพ และมีประสิทธิภาพที่สุดในการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น นี่คือคำตอบที่หลายคนสงสัยสำหรับคำถามที่ว่าทำไมในหลวงทั้งสองพระองค์ ถึงไว้ใจทหารมากกว่านักการเมือง เรื่องราวของการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ และความมั่นคงของชาติที่ถูกถ่ายทอดมาในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับมุมมองที่ลึกซึ้ง และเข้าใจความสัมพันธ์ของสถาบันเหล่านี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ